เอาละครับหลังจากที่เราห่างหายการอัปเดตไปนานนะครับสำหรับข่าวนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Arcane สอง เรื่อง map ใหม่หรือว่าเรื่อง Battle Pass ก็ตามเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวจบครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
skin น้องแมวก็จะออกจากร้านค้าแล้วนะครับหากใครอยากเติม skin น้องแมวเอาไว้ไปปั่นหูเพื่อนเล่นๆเนี่ยก็สามารถไปเติมได้ที่ Index Game Center บริการเติมเกมถูกกว่าไวกว่าปลอดภัยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันเลยนั่นก็คือตัวของแผนที่ทีม Deathmatch ใหม่นะครับที่ชื่อว่า Glitch นั่นเองตัวนี้ก็จะมีความสมมาตรกันค่อนข้างที่จะมากนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแผนที่ที่เรียกได้ว่าไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไปเนาะทั้งหมดจะมีอยู่สามเลนนะครับมีลูกเล่นแล้วก็มุมต่างๆมากมายนะครับแถมอีกทั้งยังมีพื้นที่เป็นหิมะรวมถึงพื้นที่ทำออกมาใหม่ด้วยน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวยังไงดูรูปประกอบไปได้เลยนะฮะสำหรับแมป Glitch นั่นเองครับ อัปเดตต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Battle Pass อี พี ที่ เก้า Act ที่ สาม นั่นเองเป็น Act สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเก็บแรงค์เนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยนะเพราะว่า Act นี้เขาจะรีแล้วนะครับก็จะมีปืนประมาณนี้เลยอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มีตัวของสเปรย์ที่อยู่บนพื้นหลังนั่นเองใครมองออกว่าเป็นรูปไหนบ้างชอบอันไหนบ้างก็สามารถที่มาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยไม่ว่าจะเป็นตัวปืนนะครับตัวมีดรวมถึงตัวสเปรย์เองก็ตามนะครับต้องรอดูตัวจริงอีกทีว่ามันจะมีความน่าสนใจมากแค่ไหนแต่ถ้าใครอยากเติมไว้ก่อนนะครับผมสามารถที่ไปเติมกับ Index Game Center ได้เลยนะครับอ่ะก็จะมีตัวของ Phantom เนาะแล้วก็ตัว Operator นะที่เป็นปืนหลักเนาะแล้วในภาพเนี่ยเราก็จะเห็น Operator อยู่สองชิ้นด้วยกันหรือว่าสองสีด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นซีรีส์ skin เดียวกันนั่นเองเนาะก็จะมีความเป็นสายฟ้าเป็นทอนๆหน่อยนะครับสำหรับ skin แต่ละชุดใน Battle Pass อี พี นี้นั่นเองครับยังไงก็รอติดตามรออัปเดตกันได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ถ้ามันมีตัวเต็มออกมานะครับ อัปเดตต่อมานะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนแอนิเมชันเรื่อง Arcane นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ออกมาแล้วแล้วใน trailer ตัวนี้นะครับมันก็จะมีตัวของ finisher หรือว่าแอนิเมชันในการสังหารให้เราได้ดูกันแป๊บหนึ่งนะครับแต่มีหลายคนเลยรวมถึงตัวผมเองด้วยที่เชื่อว่านี่แหละก็คือตัว Arcane สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ซื้อไม่ทันอันแรกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาซื้ออันที่สองกันนะครับและอันที่สองเหมือนเดิมนะครับว่ามันจะไม่กลับมาขายแล้วนะครับขายครั้งเดียวไม่ resale อีกแล้วนะครับใครอยากได้ก็รอจัดได้เลยนะครับสำหรับตัวของ Arcane สองนะมาไหนๆก็พูดถึงตัวของ Arcane แล้วเดี๋ยวเรามาดู Arcane หนึ่ง กันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่เวอร์ชันที่สองมันจะเข้ามานะครับ Arcane หนึ่ง ก็จะอยู่ใน tier Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับมีสองรูปลักษณ์เนาะหรือว่าอัปเกรดได้สองขั้นนั่นเองราคาก็จะอยู่ที่ สองสามเจ็ดเจ็ด นะตอนนั้นนะครับและมีโอกาสสูงที่เวอร์ชันสองนั้นจะมีราคาเท่ากันทั้งนี้ก็แล้วแต่ปืนแล้วก็จำนวนของปืนในเซตนั้นๆด้วยนะครับรอมาติดตามกันอีกทีตัวนี้นะครับเลเวลหนึ่งก็จะมีความดิบค่อนข้างที่จะมากนะเลเวลสองก็จะมีความแฟนตาซีขึ้นมาหน่อยนะครับใครที่มีตัวนี้เนี่ยบอกกันใต้คอมเมนต์หน่อยว่าผมมีตัวนี้นะครับซื้อทันโอ้โหรับรองว่ามีแต่คนอิจฉาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ skin นี้กันเลยดีกว่าครับ อัปเดตต่อมา skin ใหม่นะครับวันนี้หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่สำหรับ skin ตัวนี้นะครับก็มีข่าวไปไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ทำจริงๆเพราะว่าไม่สบายนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแก้มือให้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีแอนิเมชันที่จัดเต็มมากๆนะเป็นไปได้สูงที่จะอยู่ใน tier Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับราคาต่อชุดก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะก็จะมีตัวของ Phantom นะครับตัวโอดินตัวจัดนะครับแล้วก็ตัวของ Sheriff นั่นเองนะฮะส่วนตัวมีดนะครับยังไม่ปรากฏออกมาว่าเป็นมีดชนิดไหนนะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อไปแต่ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะเป็นค้อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ skin ชุดใหม่ครับไหนใครชอบมั่งลองบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเค ก็จะมีข่าวประมาณนี้นะครับที่เป็นข่าวหลักๆนะ แต่ถ้าเป็นข่าวรองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยน map Sunset นะครับ รวมถึงตัวของเกาะที่มันจะแยกส่วนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรสำคัญสำคัญออกมาอีกเดี๋ยวผมจะรีบมาทำให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนครับผม เอาละ skin แมวก็จะออกแล้วนะครับ หากใครที่อยากได้ก็สามารถไปเติมได้ที่ Index Game Center เลย หรือว่าถ้าใครอยากได้ skin นี้แบบ Pre-order นะครับผม พอ skin เข้าปุ๊บเนี่ยคุณสามารถไปซื้อได้ทันทีก็สามารถไปเติมที่ Index Game Center ได้เลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป เอาไว้เจอผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ